เจ้าจอมมารดาเพ็งในรัชกาลที่ สี่ เจ้าจอมมารดาเพ็ง หรือสมญานามในการแสดง หุ่นเมขลา เป็นนางละครและพระสนมเชื้อสายจีนในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เกิดในปี พ.ศ. สองพันสามร้อยแปดสิบหก เป็นธิดาของหลวงราชภัตการ จีนเฮง ครั้นเมื่อจำเริญวัยขึ้นก็ได้ถวายตัวเป็นนางละครในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จนมีชื่อเสียงในบทเมขลา ชาววังจึงให้สมญานามเธอว่า หุ่นเมขลา ครั้นถวายตัวเป็นพระสนมแล้วจึงเปลี่ยนนามเป็นเพ็ง พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงตรัสเรียกเจ้าจอมมารดาเพ็งว่า เมขลา หรือเพ็งเมขลา เจ้าจอมมารดาเพ็ง สนองพระเดชพระคุณประสูติการพระราชธิดาเพียงพระองค์เดียวคือ พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้านงคราญอุดมดี เจ้าจอมมารดาเพ็ง ด้วยโรคฝีที่โรงพยาบาลศิริราช เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง สิริอายุ สี่สิบหก ปี